สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาต่อนะครับ หลังจากที่ผมแก้โค้ดยึกยือนะครับ ตัวหนังสือยึกยือที่แสดงนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ยังติดปัญหาการ์ดพวกนี้นะครับ การ์ดพวกนี้การแสดงผลยังไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะก็ถ้าได้นะครับขนาดจอขนาดใหญ่เราก็จะให้แสดงการ์ดขนาดเล็กๆ แล้วก็เรียงเป็นคอลัมน์เนาะแล้วก็ทีนี้ เราก็ต้องลองดูก่อนว่าชุดนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ลองคลิกขวา ตรวจสอบนะครับ จากนั้นผมก็ใช้ตัวลูกศรตรงนี้นะครับ ทีหนึ่งแล้วก็มาจิ้มนะครับ จิ้มตรงไหนก็ได้ในนี้นะครับ ลองจิ้มดูก่อน จิ้มปึ้งลงไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับขนาดตรงนี้นิดนึงนะครับเมื่อเราเอาเมาส์นะครับไปชี้เราก็จะเห็นฝั่งซ้ายมือนะครับ มีการไฮไลท์นะครับ ชี้ div ตรงนี้ก็ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รายละเอียดลงไปนะครับ div อันนี้ก็ทั้งก้อนตรงนี้ div อันนี้ก็ทั้งก้อนนะครับ ลองขึ้นไปข้างบนนิดนึงครับ ตรงนี้ครับ การ div น่าจะเป็น div ที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็น div ย่อยนะครับ div ใหญ่กว่าลองกดครับ เมื่อผมกดแล้วนะครับ ผมก็จะปรับอันนี้ขึ้นไปนิดนึง ผมใช้จอเล็กนะครับ ก็ต้องปรับไปมานะครับ แล้วเราลองดู CSS นะครับ การตั้งค่า CSS ด้านล่าง มีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ก็ ผมสังเกตดูมี gap 6ลองปิดเปิดดูสามารถเล่นได้ครับ โค้ดจะไม่เสียครับ ตรงนี้เราแค่ลองได้เลยนะครับ อันนี้ col 1นะครับ ไหนละ grid col 1ลองเอาเครื่องหมายถูกออกครับ อ้าว ได้นี่ ก็สวยนี่ ลองปรับดูครับโอเคอยู่ครับ ก็จะได้ตามที่เราต้องการนะครับ แสดงว่า CSS ตัวนี้นะครับ คลาสตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นคลาสครับ เป็นจุดก็เป็นคลาสครับ grid col 1เราไปหาในคลาสนะครับ เราสามารถลบออกได้ใน div ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเวลาผมปรับขนาดหน้าจอเล็กก็จะได้ คอลัมน์เดียวนะครับ ก็ในโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้คอลัมน์เดียว พอหน้าจอใหญ่นิดนึงอาจจะเป็นพวกแท็บเล็ตเนาะก็จะได้2คอลัมน์ หน้าจอใหญ่กว่านี้นิดนึงก็จะได้3คอลัมน์ก็สวยงามนะครับ ก็จะเป็น responsive ประมาณนี้นะครับ ก็ทีนี้เราก็ไปหา ชื่อนี้นะครับที่อยู่ในคลาสนะครับ ก็ copy นะครับ แล้วเราก็เข้ามาในส่วนของ โค้ดนะครับ โค้ดก็มาปกติก็จะอยู่ใน index นี่แหละนะครับ แต่ถ้า ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ บางคนก็ไปวางใน code.js โดยให้ สร้าง ไฟล์หน้าเว็บจากโค้ดเลยก็มีครับ แต่ว่าปกติเราก็จะแยกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl F นะครับ ใส่คำที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่ครับตรงนี้นะครับ และตอนนี้นะครับผมจะเจอแค่จุดเดียวเนื่องจากว่าเราติดจุดออกมาด้วยนะครับ เราลบจุดออกด้านหน้าครับ เราจะไม่ต้องการจุดนะครับ จุดนี้เป็นแค่การบ่งบอกว่าเป็น คลาสนะครับที่อยู่ใน CSS เนาะที่อยู่ใน CSS เวลาเรากำหนดก็เราจะกำหนดด้วยจุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไล่ดูนะครับจุดแรกเลยอันนี้อยู่ในคำสั่ง CSS นะครับเป็นการตั้งค่า CSS ก็ ชัดเจนแล้วนะครับว่าอันนี้เป็น1คอลัมน์เนาะแล้วก็ถัดไปครับถัดไปก็คือตรงนี้สถิติคาบเรียนใช่หรือเปล่าเราก็ลองดูครับสถิติคาบเรียนมีการบันทึกพฤติกรรม มีไหม สถิติคาบเรียนจำนวนนักเรียนทั้งหมด นักเรียนที่มี อะไรพวกนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคอันนี้คือก้อนหนึ่งครับอันนี้คือก้อนหนึ่งสถิติคาบเรียนก็คือสถิติคาบเรียนน่าจะเป็นอันนี้แล้วก็ข้อความที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็คือ3ข้อความนี้โอเคครับแล้วก็จะมีการบันทึกพฤติกรรมโอเคที่อยู่ใน div นี้เหมือนกันนะครับและที่เราต้องการลบตอนนี้ก็คือลบตัวนี้ครับลองลบดูครับ ลบออกครับ แล้วก็กด save จากนั้นเราลอง refresh ครับว่าได้ไหม ได้แล้วครับได้แล้ว ได้แล้วนะครับ ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับก็ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้าเราต้องการทราบต้องการเปลี่ยนแปลงตรงไหนเราก็ลองใช้ลูกศรตรงนี้นะครับแล้วก็มาจิ้มดูที่หนึ่งนะครับจิ้มปุ๊บแล้วก็เราสามารถดูการตั้งค่า CSS ด้านล่างหรือว่าในนี้มันจะมี สมมติว่าผมจิ้มตัวนี้เนาะในนี้ก็จะมีพวกนี้นะครับจะมีคลาสมีอะไรต่างๆเราก็ลองลบดูได้นะครับเราลบตรงนี้นะครับจะไม่เสียหายนะครับเราลบตรงนี้โค้ดของเราจะไม่เสียหายเมื่อเรากด refresh มันก็จะกลับมานะครับ สมมุติว่าผมลองปิดดู ตรงนี้นะครับ BG Green 600 เนาะหรือว่าผมจะลองปรับดูนะครับจาก600เป็น200ก็จะได้สีเขียวประมาณนี้เนาะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเราลองได้นะครับ ไม่สวย500ดูครับก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สามารถลองเล่นดูแล้วก็เมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็น CSS ที่ตัวนี้ใช้งานนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็ font weight 500อะไรประมาณนี้ลองเปิดปิดได้ครับ ตรงนี้นะครับ background เราก็ลองเปิดปิดดูได้นะครับโค้ดยังไม่เสียหายพอเรารู้สึกว่าใช่ตัวนี้แหละที่เราต้องการเราก็สามารถไปแก้ไขได้สมมติว่าตัวนี้ผมต้องการแค่500ก็ไปหาชุดนี้นะครับ button ID stack พวกนี้นะครับ สมมติว่าผมจะไปดูชุดนี้เลยนะครับก็ วาง มีกี่จุดเอ่ยตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี green 600 green เท่าไหร่เราก็ลองปรับดูอย่างอื่นก็สามารถปรับได้นะครับก็ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่กำลังค้นหาวิธีอยู่ แต่ว่ายังไม่ค่อยถนัดโค้ดเท่าไหร่ ก็ลองเล่นพวกนี้ดูนะครับในหน้านี้นะครับหน้า Element ตรงนี้นะครับ ก็สามารถลองเล่นดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ